สวัสดีวันหยุดจ้าทุกคน วันนี้นะคะเพชรจะพาไปทำเมนูอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆก็จะมีนาฬิกาปลุกนะคะ วันนี้นะคะเพชรก็จะแว้นไปซื้อวัตถุดิบนะคะทุกคน วันนี้รถไม่อยู่นะคะ เราก็ต้องไปซื้อเองจ้ะ กลับมาแล้วก็จะมีหมารอหน้าห้องนะคะ นี่วันนี้ได้วัตถุดิบมาเยอะเลยค่ะ เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะเอาข้าวเบื่อมาตำให้ละเอียดเลยนะคะ ข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะคะ เราก็จะตำให้แหลกเลยนะคะ พอแหลกแล้วเราก็จะตักเก็บพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตำพริกนะคะตำให้แหลกเลยค่ะ พอตำแหลกแล้วเราก็จะใส่กระเทียมนะคะ ในห้องเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ เราก็จะใส่น้ำย่านางลงไป แล้วเราก็จะใส่พริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ จะได้หอมๆเนาะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกโดดนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะเอาอะไรที่สุกยากๆใส่ลงไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ก็ใส่ก่อนเพื่อที่จะให้เขาซึมกับน้ำย่านางเนาะ แล้วก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ ชอบผักอะไรเราหามาใส่เลยนะคะ วันนี้เพชรก็ใส่กระเจี๊ยบกับฟักทองนะคะ เราก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ ใส่รสดีลงไป แล้วก็น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลเพื่อความกลมกล่อมนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะคนให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ นี่ค่ะทุกคน จีโป่มวันนี้เมนูของเราวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ใส่จีโป่มนะคะ วันนี้เราได้จีโป่มมา102ตัวนะคะ ทุกคน อันนี้เพชรก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาจากโคกอีโดยเนาะ200 บาท พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวเบื่อที่ละลายน้ำแล้วนะคะ มาใส่ตอนนี้เลยค่ะ หรือใครจะใส่ก่อนก็ได้นะคะ เพชรจะใส่ตอนนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาผักนะคะ วันนี้เราใช้ผักสามกษัตริย์นะคะ ก็จะมีผักกระแยง นางรัก ชะอมนะคะ จะบอกว่าตอนนี้หอมมากเลยค่ะทุกคน ได้ข้าวสวยร้อนๆ น้ำลายแตก เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน มาเด้อ มากินนำกันจ้า นี่เราก็จะคนให้ผักสลดนะคะ นี่เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สำหรับคลิปกินนะคะ เพชรก็จะแยกกันนะคะ เดี๋ยวคลิปกินนะคะ รอติดตามได้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เพชรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า